สวัสดีครับ อ่าเรามาพบกันเนาะวันนี้ผมยุทธนา เรียกผมว่า LekTrade ก็ได้ อ่าเรามาดู อะไรเนี่ย เอ็ม ที ไฟว์ เนาะ อันนี้ตั้งคู่เงินคู่เดียวครับ Bitcoin เนาะ นี่กราฟอันนี้ครับมันมี time frame อะไรเราก็ดูเนาะเอาไว้ดูประกอบครับผมพวกเนี้ย นะ ประกอบการตัดสินใจออกออเดอร์เนาะ เราก็ บางครั้ง มันมีแต่ข้อมูลออเดอร์เนาะบางทีมันเราไม่รู้ว่าเราจะเทรดไปทางไหนมันมันไม่มีข้อมูลบอกเรามันให้เราดูแค่กราฟอย่างเดียว แล้วก็บอกว่าเรามีออเดอร์ซื้อขายเท่าไรบวกเท่าไรติดลบเท่าไรเงินเหลือเท่าไรเนาะ มันบางทีมันไม่เพียงพอสำหรับคนที่ มันไม่มีความรู้เรื่องกราฟเรื่องอะไรมากมายบางทีมันก็พูดยาก หรือ มันพูดยากเอาง่ายๆพูดง่ายๆเข้า ของเราเลยดีกว่าอันเนี้ยนี่เนาะ อ่ะปุ๊บเราย่อกันปุ๊บอ่าเรามาเข้า LekTrade นะฮะอันนี้เป็นแอปที่ผมเขียนเนาะตอนแรกจะเขียนบนเว็บตอนนี้ก็เลยทำบนแอปแทนดีกว่าเพราะมันจะเสถียรก่อนภาพมันไม่ไม่กระตุกไม่สะดุดไม่อะไรเนาะ มีระบบสั่งงานเข้าด้วยเสียงแต่เนื่องจากเราอัดเสียงมันก็ไม่มีเสียงนะ เราก็ เข้ามือก็ได้อ่าใส่รหัสไปแล้วเนาะกดเข้าระบบปุ๊บ เด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมานะเดี๋ยวให้ย้อนไปดูก่อนว่า เรามีกี่ออเดอร์แต่จะสาธิตออเดอร์มีสองออเดอร์นะ มีสองออเดอร์เนี่ยคือออเดอร์นี้ก็กับออเดอร์เนี้ยเนี่ยนะอ่านั่นนี่เรา real time เนี่ยนะครับตอนนี้เป็นบันทึกถ่ายทอดสดครับผม เป็นบันทึกเทปสด อ่าปุ๊บ อ่าเรามาดูแอปเรา มันบอกอะไรบ้างบอกบอกวันเวลา วันเวลาของไทย วันเวลาบอก ไอ ดี อ่านี้เวลา นะบอกบอกชื่อบัญชี เปลี่ยนสีไหม อ่า นี่บอกยอดสุทธิของวันนี้ครับ ห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ตอนนี้ มันมันจะไม่ขึ้นเกินเนี้ยมันก็สวิงเล็กน้อยเพราะว่า สองออเดอร์มันเท่ากันครับ ออเดอร์ละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตเท่ากันนะฮะมันจะบอกเราว่า safe อยู่ตอนนี้ safe มากๆเลย buy กับ sell เท่ากันครับซื้อกับขายเท่ากันเนี่ย บอกขนาดจำนวนหลอตบวกจำนวนออเดอร์นะฮะอ่าบอกเราเนี่ยสิ่งที่โปรแกรมเขาไม่มีแต่เรามี อันนี้มันบอกเราได้ว่าวันนี้เราได้สูงสุดห้าสิบเอ็ดเหรียญไอ้ต่ำสุดห้าสิบเอ็ดเหรียญตอนนี้สูงสุด ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด เพราะเราเพิ่งเปิดแอปเข้ามาคือเพิ่ง run โปรแกรม ตัวนี้ต้องใช้คู่กับเปิดคอมพิวเตอร์หรือถ้าไม่เปิดคอมพิวเตอร์จะต้อง ต้อง run อี เอ บนเซิร์ฟเวอร์ แต่เรามาใช้งานบนมือถือนี่มันเป็น step บางคนที่ มีเงินเทรดมากพอจำนวนหนึ่งอ่ะอ่าพวกโบรกเกอร์เขาจะอนุญาตให้ใช้เซิร์ฟเวอร์ฟรีอ่ะคุณก็ไม่จำเป็นต้องเปิดคอมอีกต่อไปเลย คุณ run โปรแกรมบนเซิร์ฟเวอร์เสร็จปุ๊บคุณก็มาเปิดมือถือสั่งงานบนมือถืออย่างเดียวจบง่าย อ่าเนี่ยปุ๊บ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  อ่าปุ๊บ อันนี้นะทุนวันนี้อ่าถึงอ่ามีห้าสิบเหรียญทุนเริ่มต้นมีร้อยเหรียญเนี่ยมันก็จะบอกเราว่าอ่าลบกี่เปอร์เซ็นต์จากทุนเริ่มต้นวันนี้วันนี้บวกหนึ่งกว่าสองเปอร์เซ็นต์เนาะ นี่คู่เงินที่เราเทรดเนี่ยบิตคอย สัปดาห์ที่แล้วลบอยู่เก้าร้อยสิบสี่จุดสัปดาห์เนี้ย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ จุดบวกขึ้นมาจุดต่ำสุดของสัปดาห์เนี้ยลบหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ในนี้ในที่นี้เป็นเหรียญนะหน่วยเป็นเหรียญ อ่าขึ้นสูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ Day Max Min Now ก็คือของวันเนี้ย อ่า min ต่ำสุดนี้ลบอยู่ห้าร้อยกว่าเหรียญ สูงสุดนี้บวกเก้าสิบสองเหรียญหน้าเวลาปัจจุบันเนี่ยลบอยู่ เก้าร้อยยี่สิบเก้าเหรียญ มันก็จะบ่งบอกเราบอกว่า ช่วงเนี้ยมันต่ำกว่าค่าเปิดของตลาดนะ ในหนึ่งวันเนี่ยเมื่อวานเนี่ยลบ บวกอยู่ สองร้อยกว่าเหรียญ ในสี่ชั่วโมงนี่ลบหนึ่งร้อยสามสิบห้าเหรียญในชั่วโมงที่แล้วนี่ลบเจ็ดสิบสองเหรียญแต่ปัจจุบันนี้ลบสี่ร้อยเหรียญแสดงว่าในช่วงไม่ถึงชั่วโมงเนี่ยเห็นไหม มันลบมาอีกประมาณ สามร้อยกว่าจุดสามร้อยกว่าเหรียญ แปลว่ามัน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 เป็นขาลงแบบเนี่ยเราดูตัวเลขนี้เราไม่ต้องดูกราฟเราก็ยังพอเดาออกเลย ใช่ไหม เนี่ยตอนนี้อันนี้ข้อดีนะมันจะบอก spread ด้วย spread ของสูงต่ำ ของของวันเนี้ย เอ่อนี่นะ ช่วงที่เราเปิดโปรแกรมมาเนี่ย spread ต่ำสุดนี่สิบห้าสูงสุดสี่สิบ สี่สิบเหรียญความห่างของ spread เนี่ยปัจจุบันนี่อยู่นี่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนาะ โอเค ตอนนี้ save เนาะออเดอร์เท่ากัน save เสน่ห์ของตัวนี้เนาะ มีแจ้งเตือนออเดอร์นะ ถ้าลบลบเกินห้าร้อยเมื่อไหร่หรือว่าบวกเกินห้าร้อย เข้าไปมีระบบแจ้งเตือนฮะ แจ้งเตือนดีดีกว่าแจ้งเตือนผ่านไลน์ไลน์บางทีแบบมันไม่ดังอ่ะมันดังทีเดียวอยู่แต่นี่มันแบบเป็นเน้นเหมือนในกาปลุกอ่ะถ้าคุณแบบ ตั้งไว้แบบเฮ้ย ห้าร้อยจุดเว้ยจะแทงสวนหรืออะไรเงี้ยโอ้เข้าทางเลยหรือพันจุดอะไรเดี๋ยวค่อยตั้งกันเดี๋ยวค่อยเซตโปรแกรม แล้วมีลูกเล่นเนาะ เดี๋ยวจะจะโชว์ลูกเล่นเดี๋ยวจะให้ดูอะไรกันนะ ตอนนี้นะสมมติตอนนี้มีสองออเดอร์ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวนะ back ปุ๊บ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  ตอนนี้มีสองออเดอร์ใช่ไหมครับสองออเดอร์นะ ปุ๊บ อ่ะ ส่งคำสั่งซื้อขายทันที ซื้อและขาย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตเป็นบิตคอยน์ส่งคำสั่งซื้อ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ มันซื้อแล้วนะ แต่มันไม่ยอมกลับ เดี๋ยวค่อยไป อันเช็คโปรแกรมใหม่ เดี๋ยวจะให้ดูเกิดอะไรขึ้น ออเดอร์โผล่ขึ้นมาแล้วเห็นไหม <laughs> ออเดอร์มันโผล่ขึ้นมาแล้ว นี่เห็นนะ โผล่ขึ้นมาสองออเดอร์ อ่ะ มันโผล่มาสองออเดอร์ ดูเวลาเปิดของมันเนาะ นี่แอบออในนี้มันตั้ง stop loss take profit ให้พร้อมนะ โปรแกรมสงสัยจะ run run สั่งทิ้งไว้ นี่วันนี้เวลา อ่า เดี๋ยว เห็นไหม เปิดปุ๊บติดปั๊บ อ่า วันที่ สองพันสิบสอง เดือน สิบสอง วันที่สี่เนี่ย สิบห้าเจ็ด มันเป็นเวลาของอังกฤษนะ เวลา time บวกศูนย์เนาะ เห็นนะ สิบห้าเจ็ด ข้างบน ห้าแปด เนี่ย หนึ่งนาทีที่ผ่านไปเนี่ยนะ บวกเจ็ดของเราเร็วเขาเจ็ดชั่วโมง เรา สิบเจ็ดนาฬิกาของสิบ สิบนาฬิกานะ สองออเดอร์เนี้ยเห็นไหมที่เราเปิดทิ้งไว้เมื่อกี้ เห็นไหมเราเราเปิดตอน สิบห้าเจ็ดศูนย์เก้า อันนี้เปิด ห้า สิบห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์นะเปิดต่างกันหนึ่งวินาทีนะที่เรากดเปิดเมื่อกี้ปุ๊บเห็นไหมมันก็เปิดให้เราเลย เห็นไหมมันมีมากกว่านั้นอีกที่เราจะทำยังไงอ่ะใช่ไหมนี่ที่แอปของเราเนาะตัวเมื่อกี้ที่เราซื้อขายเนี่ยนะขึ้นแอปเราก็ขึ้นมาสี่คำสั่งละ save อยู่เพราะว่าซื้อกับขายเท่ากันอย่างละสองแม้ออเดอร์มันก็ขึ้นมาละใช่ไหมเนี่ยมันก็มีลูกเล่นอยู่แก้ไขคำสั่งซื้อขายอ่าอันนี้ยังมันยังทำไม่เสร็จเนี่ยมันก็โชว์เลยว่ามันมีคำสั่งกี่คำสั่งเราจะแก้ไขคำสั่งไหนปุ๊บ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 เฉพาะคำสั่งซื้อเฉพาะคำสั่งขายทั้งหมดเดี๋ยวนะลูกเล่นเราเยอะเดี๋ยวเราพัฒนาเอาว่าแค่แค่น้ำจิ้มก่อนนะครับวันนี้แค่น้ำจิ้มก่อนสวัสดีครับ